พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยาก ต้องมีบุญมาก อุปมาเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ดำน้ำอยู่ในทะเล ทุกๆ100 ปี เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมาจากทะเลครั้งหนึ่ง ในทะเลก็มีห่วงเล็กๆ ขนาดใหญ่กว่าหัวเต่าอยู่หน่อยหนึ่ง ลอยอยู่หนึ่งห่วง โอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมา แล้วหัวสวมเข้ากับห่วงพอดี ยากเพียงใด โอกาสนั้นก็ยังมีมากกว่า การที่เหล่าสรรพสัตว์จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ฉะนั้นเมื่อเราได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ จงหมั่นปฏิบัติ เพื่อหาทางหลุดพ้นจากทุกข์เสียเถิด โอวาทธรรม พระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ